สวัสดีค่ะ ทุกคน <laughs> มากับอันอีสานบ้านแขกนี่เห็นปะ
สวัสดีค่ะ เขาเปลี่ยน
<laughs> อีสานบ้านแขกใช่ไหม
บ่เฮ็ดจักเทื่อแล้วคลิปก็ได้
เอออีสานบ้านแขกเด้อค่ะ เด้อมามื้อนี้พากันมาออกล่าหากระเทียมป่าว่าซั่นว่า อันอีสานบ้านแขกนั่นปีละคลิปเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง <laughs> 2 ปีคลิปก็มีปีละคลิปก็มีเด้อค่ะมาค่ะเฮามาชมบรรยากาศ
<laughs> 2 ปีคลิป สิไปตัดต่อ
เออ บ่บรรยากาศ ไก่ปลากระเทียมแล้ว เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ เด้อ มื้อนี้อากาศดี เบิ่งดวงอาทิตย์ ย่างมาย่างมา ไปดูป่ากระเทียมนำกัน เบิ่งค่ะสิซุ่นให้เบิ่งนกอะไรเนี่ย เห็นสีงามไหมพี่น้อง
คลิปยังสูงแน่น
เห็นบ่ค่ะ ไป ย่างต่อย่างต่อ ใกล้ถึงป่ากระเทียมแล้วค่ะ พอดีเจอนก
นกสีงามงาม
พากันมาแต่ป่ากระเทียมล่ะค่ะถึงป่ากระเทียมแล้วก็สิ ย่างเล่นกลับบ้านทนตัว
ส่วนให้
นี่ค่ะมาหอดแล้ว มันกะอันอาทิตย์ที่แล้วมาเบิ่งมันก็ยังน้อยอยู่อันนี้มันใหญ่เหรอค่ะกำลังดีพอกินได้นั่นอุ้มดอนน่ะ
ไปค่ะ
นั่นล่ะ
ไปพัดเรือมาหอยกระแสบเติมมันหอยบ่มีเบิดลืมสิบ่ว่ากันบ่ได้สิ
<laughs> ภาพอันอีสานแขกอีสานแขกมาเก็บค่ะ
หาเบิ่งคลิปได้จ้ะอีกสัก2 ปี
<laughs> 2 ปีคลิปเตี้ย2 ปีคลิปหนึ่งพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเห็นบ่มันขึ้น เริ่มไหล ทางนี้ก็จักสิเก็บบ่เก็บดอกค่ะเดี๋ยวเบิ่งกัน
หาใส่หน่อยปีน้อยเป็นดอกแล้ว
เออนั่นล่ะเอาเงานั่นล่ะ
สงสัยสิบ่งามสิเป็นดอกบ่ล่ะน้อยๆนี่
ปีนี้มันบ่ถือฝนหรือจังไดเนาะมันเขาเอิ้นอิหยังก็บ้านเฮาเขาเอิ้นหยังก็อุ้มมันกระแดงไว้แหม
แต่ถ้าฝนติดฝนน้อยเดียวก็ขึ้นเลยนี่ขึ้นหลายตอน
เห็นบ่ค่ะ
ตัวแดด ตัวน้อยแดด
กระเทียม มันนั่นมันแก่ไว้แหมพี่น้องมันบ่ทันได้ใหญ่อยู่สุเทียมมันยาวฮอดข้อมือเฮาแล้วเนาะปลายนิ้วถึงข้อมือแล้ว มาเบิ่งนางเก็บ เดี๋ยวนางสิเฮ็ดวิธีทอดกันให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
พาเบิ่งปีหน้า
<laughs> ค่ะ ว่ามีหยัง พานางมาเก็บ เดี๋ยวสิเก็บไปจักหน่อย ไปกินนั่นกับตำบักแตงจักหน่อย
มันจะออกดอกแล้ว
เนี่ย
น้อยออกดอก
เออ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ ออกดอกแล้วค่ะนะ ค่ะเด้อ มาชมนำกัน บ่มีหยังดอก ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> บรรยากาศ พู้นนะ เบิ่งพี่น้อง ถุงใส่อัน <laughs> กระเทียมเพิ่น ถุงบักใหญ่หนึ่ง <laughs>
สิบ่ดับพันธุ์ซะละวัน
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีก มันก็สิยาวอีกจักหน่อยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนมาอาทิตย์ที่แล้วมันยังบ่ใหญ่ปานใด
มาอาทิตย์หน้าสูงแล้วเนาะ
แม่น นี่ล่ะค่ะ มันเคยขึ้นอยู่ไส มันก็สิขึ้นอยู่หั่นล่ะ ผักหมู่นี่
เดี๋ยวปีหน้าสิขยายหลายกว่าเก่าอีก
แม่น นี่บรรยากาศเบิ่งแดดพี่น้อง คน มีแนวถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ่ายไปจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่รับชม เก็บเอา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย